สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง The Next Move with Valetax ผมโค้ชนนท์นะครับ หรือณชานนท์เป็น Educator ประจำโบรกเกอร์ Valetax วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มุมมองของตลาดนะครับ ในเชิงของ Technical แล้วก็ Fundamental ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ตัวของสินทรัพย์ทองคำ Bitcoin Dollar Index ครับ มุมมองของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ แนะนำให้รอการเบรกของราคา ถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทิศทางของราคาทองคำปิดอยู่ในแดนลบ รอบ swing Fibo เป็นรอบ swing Fibo ขาลง แต่ในลักษณะ Technical Trend Line นะครับ สามารถตีได้ trend line ขาขึ้นและ trend line ขาลง เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าการตีลักษณะของ Triangle นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ แนวต้านที่สำคัญของราคาทองคำจะอยู่ที่ สี่พันสามสิบห้า หากราคาสามารถเบรกบริเวณแนวต้านดังกล่าวได้ ทิศทางของราคาทองคำจะมีแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจน ในทิศทางกลับกันนะครับ หากตัวของราคาทองคำสามารถเบรกแนวรับที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้ ทิศทางของราคาทองคำก็จะกลับไปอยู่ในลักษณะขาลงชัดเจน และตอนนี้นะครับ ในเชิงของจิตวิทยาสำคัญของเลขแนวต้านแนวรับ ราคานะครับยังคงไม่สามารถปิดต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย และไม่สามารถยืนเหนือ สี่พันห้าสิบ ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ในสัปดาห์นี้ควรรอการเบรกของราคาให้เกิดความชัดเจน มุมมองของราคา Bitcoin ในสัปดาห์นี้นะครับ เราคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin มีแนวโน้มลงต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคา Bitcoin ปิดอยู่ในแดนลบ รอบ swing Fibo เป็นรอบ swing Fibo ขาลง อีกทั้งพฤติกรรมราคานะครับ ยังคงทำ lower high lower low อย่างต่อเนื่อง เราจึงใช้ Technical Trend Line นะครับ ในการตีรอบ Trend Line ขาลงนั่นเอง โซนแนวต้านที่สำคัญของราคา Bitcoin นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไปจนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ซึ่งบริเวณแนวต้านดังกล่าวนะครับ เป็นโซน Price Action กับตัวขาลง และเป็นโซน Supply อยู่เป็นจำนวนมาก หากราคาของ Bitcoin นะครับ ขึ้นมาบริเวณแนวต้านดังกล่าว และไม่สามารถยืนราคาเหนือได้ ทิศทางของราคา Bitcoin มีแนวโน้มลงต่อได้ครับ มุมมองของ Dollar Index ในสัปดาห์นี้นะครับ เราคาดการณ์ว่า Dollar Index มีแนวโน้มขึ้นต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทิศทางของ Dollar Index ปิดอยู่ในแดนบวก รอบ swing Fibo นะครับ เป็นรอบ swing Fibo ขาขึ้น อีกทั้งตัวของราคานะครับ ยังคงยก High ยก Low อย่างต่อเนื่อง ในเชิงของ Fundamental นะครับ Dollar Index ได้รับแรงบวกนะครับ มาจากตัวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ โดยประธานธนาคารกลางนะครับ ได้มีการให้มติว่าในเดือนธันวาอาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะส่งผลบวกต่อค่าเงินดอลลาร์นั่นเอง โซนแนวรับที่สำคัญของ Dollar Index นะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ไปจนถึง เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ ซึ่งโซนบริเวณดังกล่าวนะครับ เป็นโซน Price Action กับตัวขาขึ้น และมีกลุ่ม Demand อยู่เป็นจำนวนมาก หากราคาของ Dollar Index นะครับ ย่อมาบริเวณแนวรับดังกล่าว และไม่สามารถปิดต่ำกว่าได้ Dollar Index มีแนวโน้มขึ้นต่อได้ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับนักลงทุนต้องระมัดระวังในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน เนื่องจากมีการประกาศข่าวเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือข่าวดัชนี พี เอ็ม ไอ จากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม โดยข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ใช้ประเมินนะครับความแข็งแกร่งและการหดตัวของเศรษฐกิจอเมริกา หากตัวเลขที่ประกาศออกมานะครับสูงกว่า ห้าสิบ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจอเมริกามีการขยายตัว ก็จะส่งผลบวกต่อค่าเงินดอลลาร์ ในทิศทางกลับกันหากตัวเลขที่ประกาศออกมาต่ำกว่า ห้าสิบ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจอเมริกามีการหดตัวลง ก็จะส่งผลลบต่อค่าเงินดอลลาร์ มุมมองในการวิเคราะห์ตลาดทั้งหมดนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับในเชิงของเทคนิคแล้วก็ Fundamental นัก